Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 16 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2568 ครับ ในวันนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานและก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ของผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับกับผมชื่อ teerapun thongsakul ชื่อและชื่อกอบและปัจจุบันนี้อายุ 37 ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ เมื่อวันที่ 14 15 และ 16 เดือน มกราคมพุทธศักราช 2567 พิธีบำเพ็ญกุศลศพพิธีสวดพระอภิธรรมศพพระครูสมุห์สุผัด ฐิตสำวโรอายุ 85 ปีพรรษา 65 อดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำล้อมตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลศพณ วัดน้ำล้อมตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามวันแล้วก็เวลาดังกล่าวแล้วก็ผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วงสมบูรณ์อัดสิวมาได้ด้วยดีนะ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปกับผมก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับจะเจอกันใหม่นะครับ
Sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma.
มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สา ธุมายังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
กัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมร ยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, me dhammā kusalā. Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avekkheppo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, ญาณขันโธ สัตตโม รูปขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อตีตานัง นัง อัชฌัตตัง วา บหิทธา วา โอฬาริกัง วา สุขุมัง วา หีนัง วา ตัง วา ยัง ทุเร วา สันติเก วา สัคเค กัจฉัง อภิสัญโญหิตวา นิกขิปิตวา อะยัง วุจจติ รูปขันโธ สังคโห อสังคโห สังเตนะ อสังคหิตัง อสังคหิเตนะ อสังคหิตัง สังคหิเต สังคหิตัง อสังคหิเตนะ อสังคหิตัง สัมปโยโค วิปโยโค สัมปยุตเตนะ วิปปยุตตัง วิปปยุตเตนะ สัมปยุตตัง สังคหิตัง ชะปัญญัตติ โย ขันธปัญญัตติ อายตนะปัญญัตติ ธาตุปัญญัตติ สัจจปัญญัตติ อินทรียปัญญัตติ ปุคคลปัญญัตติ กิตตา ปุคคลานัง ปุคคลปัญญัตติ สมยวิมุตโต อสมยวิมุตโต คูปธัมโม ปธัมโม ปริหานธัมโม อปริหานธัมโม เจตนา อนุรักขณาภาโพ โพโธชโน โคตรภู ปโย ภรโต อปโย ภัพพาคมโน อภัพพาคมโน นิยโต อนิยโต ปฏิปันธโก ภเล อระหา อรหันตายะปฏิปันโน ปุคคโล อุปรัปปติ ชาติกัตถปรมัตถ์นาทิธัมมันตา โย ชาติกัตโต ปรมัตถ อุปรัปปติ ชาติกัตถปรมัตเถนาติ นะ เอวัง วัตตัพเพ อาชานาหิ นิคคหะเย ปุคคโล อุปรัปปติ ชาติกัตถปรมัตเถนะ เตนะ วะตะ เร วัตตัพเพ โย โต ปรมัตโถ ตโต โส ปุคคโล อุปรัปปติ ชาติกัตถปรมัตถ์นาทิมิจฉา เย เกจิ กุสลาธัมมา สัพเพ เต กุสลมูลา เยวา ปนะ กุสลมูลา เต ธัมมา กุสลา เย เกจิ กุสลาธัมมา สัพเพ เต มูเลนะ เอกมูลา เยวา ปนะ กุสลมูเลนะ เอกมูลา สัพเพ เต ธัมมา กุสลา เหตุปัจจโย อ Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
Bhante sādhu sādhu ahaṃ vandāma sirasā ime sabbe tayadhammā parisuddhā sucayo vivaṭṭakāminiyo nibbānapaccayo hontu no. Kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca asañcicca atītadosaṃ anāgatadosaṃ paccuppannadosaṃ khamatu no.
วันที่หยัง
ครับ ลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญคุณครูชนินรัตน์ โยมงาม เรียนเชิญป้ออาจารย์เมียน ชมพูกุล เรียนเชิญคุณพ่อบุญมี นวลสายนะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณสมบูรณ์ บุญเต็ง เรียนเชิญคุณสุธัญญา เย็นแก้ว เรียนเชิญคุณบัวคำนะครับ มาจินา และเรียนเชิญคุณยุพิน ใจดีนะครับ เรียนเชิญครับ ครับ ยืนนะครับเน้อครับ ยืนเอาครับ พระสงฆ์อนุญาตให้ถอด ยืนถอดได้นะครับ ทุกข์ยากนะครับ ครับ กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้า พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
จาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
สาธุ ลำดับต่อไป อาจจะเป็นการถวาย อาจจะ ครับถวายกัณฑ์เทศน์เรียนเชิญท่านผู้ช่วยสวัสดิ์เย็นแก้ว เรียนเชิญครับ ครับถวายปัจจัยพระสวด เรียนเชิญคุณอัมพรใหม่อาลิน เรียนเชิญคุณนงนุชสิทธิมา เรียนเชิญแม่หลวงทองบินณลำปาง และเรียนเชิญคุณดวงทิพย์แก้วฟูสาย เรียนเชิญครับ
เดี๋ยวขอพร้อมกันครับ เดี๋ยวพร้อมกันแป๊บนึงครับ เลยครับถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ครับก็ขอขอบคุณคณะศรัทธานะครับวัดมิตรทรายคำครับที่ได้มาถวายจตุปัจจัย
มีน้ำหยาดหยาดน้ำเนื้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา โย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโย กิติคายุโกภวะอภิ วะ สีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะ หิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะ ตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังคัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ ได้ทำแล้วในคืนนี้ คือไปถึงซึ่งดวงวิญญาณของท่านหลวงพ่อพระครูสมุห์สุภัทร ฐิตสังวโร ขอหื้อดวงวิญญาณของท่านหลวงพ่อพระครูสมุห์สุภัทร ฐิตสังวโร จงไปสู่สุคติ สุคติสัมปรายภพ เบื้องบนสรวงสวรรค์โดยเต๊อะ ลาพระกำนะครับ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะ Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ ก๋านบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมศพ ท่านหลวงพ่อพระครูสมุห์สุภัทร ฐิตสำวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำล้อม จบลงไปตี้เรียบร้อยนะครับ ท่านพระอาจารย์พระมหาธีรวัฒน์ ญาณธีโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดน้ำล้อม ก็ขอขอบคุณคณะศรัทธาวัดแม่ทรายคำนะครับ ตี้รับเป๋นเจ้าภาพในก๋านเทศน์และก๋านสวดในค่ำคืนนี้